Furby Family
สวัสดีค่ะเฟอร์บี้
วันนี้เราอยู่กับช่อง Furby Family
วันนี้จะไปไหนคะ เซเว่นสาขานี้ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
มาครั้งแรกใช่ไหมลูก
ใช่
มาไปเลย เอาอะไรดีคะ จะมาซื้ออะไรคะ ไหนบอกจะมาซื้อคิทแคทลูก
ซื้อขนม
ซื้อขนม โอเค โอ้โอเค กี่บาท กี่บาทคะ ดูราคาด้วย กี่บาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท เอาอันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาอะไรอีกคะลูก อืม ซื้อไปเผื่อป๊าป๊าเหรอ กี่บาทอันเนี้ย ยี่สิบเจ็ดบาทเลยเหรอ โอ้เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่แล้วคะ ห้าสิบเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสอง
โอ้ห้าสิบสองบาทแล้ว เอาอะไรอีก
ซื้อสองอันเลยค่ะ เอาเผื่อป๊าป๊า
โอ้สองอันเลย เกือบร้อยแล้วนะคะ อะไรอีกคะ พอหรือยังหุยหุยเซเว่นสาขานี้มี Care Bear หรือเปล่า เหมือนจะมี Care Bear เลยอะ มีไหม มาเห็นแวบๆ มีไหมคะ
อยู่ตรงแถวแถวนี้หรือเปล่าคะ
ฮะ
อยู่ตรงแถวแถวนี้หรือเปล่า
ตรงแถวๆนี้ ไหนลองไปดูอีกซอยหนึ่งสิคะ อีกซอยหนึ่งอะค่ะ
ซอยบ้านเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ซอยซอยเซเว่นตรงนี้ ซอยบ้านอะไรคะอ่ะ อ๋อ ซอยนี้ก็มีขนมเหมือนกันค่ะลูก เอาอะไรดี ได้สามชิ้นแล้วอะ ตรงนี้น่าจะไม่มีสิ่งที่หนูอยากได้ไหนลองไปดูอีกซอยหนึ่งสิคะ เซเว่นนี้เราไม่เคยมาเราก็เลยไม่รู้ไงว่าขนมอยู่ซอยไหน
ไม่มี
นี่ ซอยนี้มีขนม <laughs> ขนมแอบอยู่ตรงนี้ไงคะ
ใช่ค่ะ
ไหน โอ้ไหนอะไรคะ
เป็นไอติมค่ะ
ไอติมขี้หลอกอะไอติมไม่ได้อยู่ใน
แปดบาท
ในตู้แปดบาทโอเคค่ะเอามามาให้ ซื้ออะไรไปฝากป๊าป๊าหรือเปล่าป๊าป๊าก็ชอบกินขนมเหมือนกันนะ
ป๊าป๊าชอบกินอันนี้ค่ะ
แต่ที่บ้านเรามีหรือเปล่าคะ มีไหม
หมดแล้วค่ะ
เหมือน หมดแล้วเหรอ กี่บาทสามสิบสามบาทเหรอคะ
ใช่
ก็จะเกินงบนะถ้าสามสิบสามบาทอะ
งบกี่บาทเหรอคะ
หืม
งบกี่บาท
งบห้าบาท
คิดว่าเกินห้าบาทนะคะ
<laughs> งบหนึ่งร้อยบาทค่ะ เกินแล้วมั้ง
ตรงนี้ยังไม่มีอะไร
เอาคอนเน่ไหมคะ นี่เอาไปไว้อะมาม่าจะกินด้วยอันนี้มาม่าค่ะนี่ของมาม่า
ของมามาไม่เกี่ยวกับงบของหนูค่ะ
อ๋ออันนี้ด้วยเอาไปไว้นะคะเอาไปไว้กินตอนดูหนังมาม่าจะดูหนังวันนี้มาม่าจะดูหนัง สองอันแล้ว
ของมาม่าสองอันแล้ว
ของหนูตั้งหลายอันแล้วว่ะ
อันนี้เหรอ
เอาข้าวเกรียบเหรอคะไดโนเสาร์โอเคค่ะเอาไดโนเสาร์อีกอันนึงแล้วก็
ยี่สิบบาท
หนูจะเอาข้างบนเหรอ
ใช่
เคยกินเหรอคะ
เคยกิน
กินได้เหรอ
กินได้
อ่ะ โอ้ยได้ของเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้หน้าบึ้งอยู่บนรถอยู่เลยอ่ะพอได้มาเซเว่นแล้วยิ้มใหญ่เลยนะ พอหรือยังคะ
ถือสักอันหนึ่งเถอะค่ะ
<laughs> พอใจหรือยังคะพอใจยัง
ได้ค่ะ
พอใจแล้วกลับบ้านเลยไหม
ผมว่าไป
คิดตังค์
คิดตังค์
ไปไปคิดตังค์กันเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Fleurby Family ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ